ดูแลอย่างไรง่ายๆเลยนะคะก็คือมันล้างมือทำความสะอาดนะคะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ล้างทำความสะอาดมือที่ได้มาตรฐานแล้วก็ลดการสะสมของเหล่าแบคทีเรียเนี้ยค่ะสองค่ะไม่ใส่เสื้อผ้าซ้ำนะคะเพราะว่าเสื้อผ้าซ้ำเหล่านี้คือแหล่งสะสมของแบคทีเรียนั่นเองนะคะแล้วก็อีกหนึ่งที่สำคัญมากๆค่ะก็คือการทำความสะอาดร่างกายนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็มีตัวช่วยมาแนะนำค่ะก็คือสุดยอดผลิตภัณฑ์ของ aviance นะคะนั่นก็คือ aviance Skin Clearing Body Wash Anti-Bacteria นั่นเองค่ะเป็นสูตรใหม่นะคะที่จะมาแนะนำว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายพร้อมสารบำรุงผลลัพธ์ก็คือผิวกายเนี่ยสะอาดนะคะอย่างมีอนามัยพร้อมกับสารบำรุงผิวนะคะและที่สำคัญนะคะมีผลทดสอบค่ะว่าลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังเพิ่มในเรื่องของสารบำรุงผิวนะคะอาจทำให้ผิวของเราเนี่ยสะอาดแล้วก็ยังนุ่มชุ่มชื่นปราศจากไขสบู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นเนี่ยสูตรของเราสูตรนี้ค่ะอ่อนโยนปลอดภัยใช้ได้ทั้งครอบครัวค่ะและเราไปดูนะคะว่าส่วนผสมของการบำรุงผิวมีอะไรกันบ้างนะคะอ่าหนึ่งเลยนะคะซึ่งเป็นแบบเรียกว่าเป็นจุดเด่นเลยนะคะก็คือ Ferment Natural Sugar Cane ค่ะเป็นสารสกัดที่ได้จากขบวนการหมักน้ำตาลโดยธรรมชาติค่ะคุณสมบัติก็คือทำความสะอาดผิวและยังช่วยในเรื่องการขจัดเซลล์เสื่อมสภาพค่ะจึงช่วยในการเผยผิวใหม่ให้ผิวนี้กระจ่างสดใสนะคะผลลัพธ์ที่ได้ค่ะผิวสะอาดและกระจ่างใสนั่นเองนะคะซึ่งเชื่อว่านะคะหลายๆท่านเนี่ยต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนเลยค่ะแล้วก็ยังผสานรวมนะคะกับตัว Hya Boost Complex ค่ะเป็นการผสานรวมของ Hyaluronic Acid นะคะแล้วก็วิตามิน อี นะคะช่วยทำให้ผิวของเราก็นุ่มชุ่มชื่นด้วยและนอกจากนั้นค่ะเรายังเพิ่มนะคะสารสกัดจากธรรมชาติก็คือสารสกัดจากชาขาวนะคะเป็นสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระค่ะทำหน้าที่คือต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดการสะสมของแบคทีเรียได้นั่นเองค่ะทั้งหมดนี้นะคะเพื่อผิวกายที่สะอาดหมดจดอย่างมีอนามัยของคุณและก็ทุกคนในครอบครัวนะคะเพราะว่าผิวกายที่สะอาดนะคะเปรียบเสมือนเป็นเกราะป้องกันของร่างกายที่ดีวันนี้ดูแลด้วยสุดยอดผลิตภัณฑ์ของ aviance นะคะ aviance Skin Clearing Body Wash Anti-Bacteria